ประเทศไทยอาจจะผุดโครงการรถเก่าแลกซื้อรถใหม่ กระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ภายในประเทศ EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของวงการยานยนต์ ซึ่งก็ผ่านมาเห็นจากสำนักข่าวมติชนออนไลน์ ที่ออกมาเผยว่าสำนักข่าวรอยเตอร์ได้อ้างจากแหล่งข่าวหลายคนที่ระบุว่าประเทศไทยกำลังหารือเบื้องต้นกับผู้ผลิตรถยนต์เพื่อนำโครงการรถเก่าแลกซื้อรถใหม่และทำลายซากรถเพื่อกระตุ้นอุตสาหกรรมยานยนต์ที่กำลังประสบวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปี ซึ่งทางเรานะครับอ่านพาดหัวข่าวก็มีงงเล็กน้อยนะครับว่าทำไมรอยเตอร์ต้องออกมาเผยนะครับทำไมสำนักข่าวในประเทศไทยไม่ออกมาเผยเอง และการอ้างแหล่งข่าวหลายคน โดยมีการระบุว่าการผลิตรถยนต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ถือว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ได้หดหายไปจากการมาของรถยนต์ไฟฟ้า และลดลงไปอย่างหนักในช่วง1ปีที่ผ่านมา หลังจากการส่งออกชะลอตัวและยอดขายในประเทศอ่อนแอลง รวมถึงมีการปล่อยสินเชื่อที่มีความเข้มงวดมากขึ้น ในช่วงที่หนี้ครัวเรือนพุ่งสูง จนส่งผลกระทบต่อการซื้อรถยนต์ทางโตโยต้าประเทศไทยได้ระบุแถลงการที่ส่งถึงรอยเตอร์ว่าบริษัทผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่นซึ่งรวมทั้งโตโยต้าได้หารือกันต่อเนื่องเกี่ยวกับโครงการรถยนต์หมดอายุการใช้งาน ภายใต้แนวคิดพวกเขาต้องการขายรถยนต์ ซึ่งได้เผยอีกว่าขณะนี้มีการพิจารณาในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการประชุมรายเดือนร่วมกับหน่วยงานของภาครัฐ รวมถึงคณะกรรมการการลงทุนและกระทรวงอุตสาหกรรม ทางรอยเตอร์ยังได้รายงานอีกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยตกต่ำสุดในรอบ 4 ปี ผลมาจากยอดขายในประเทศลดลงถึง 26% และ 8.8% สำหรับการส่งออกตามลำดับ ซึ่งการผลิตรถยนต์ในช่วงเดือนมกราคมปี 2025 นะครับ ก็มีการลดลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 18 ติดต่อกัน ในส่วนเกี่ยวพันกับหลายฝ่าย รวมถึงอธิบดีสรรพากรกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยกับรอยเตอร์ว่ามีข้อเสนอจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและภาคเอกชน แต่ยังไม่ผ่านกระทรวงการคลัง ซึ่ง feedback หลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้ออกมานะครับ ก็มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดหนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหนี้ของภาคประชาชนหรือว่าหนี้ประเทศนะครับ แต่ถ้าหากเป็นหนี้ของภาคประชาชนนะครับ ก็มีหลายๆคอมเมนต์ออกมาบอกว่าไม่มีใครบังคับให้ซื้อ หรือเห็นคนอื่นมีแล้วอยากมีบ้าง โครงการนี้จะมีข้อดีหรือว่าข้อเสียมากกว่ากัน ยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
Change the world เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไป ด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND